นี่นะครับ ปู่ จี อี เค นะครับ ทำขบวน สองหกศูนย์ นะครับ เคลื่อนตัวออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ กำลังจะผ่านบริเวณจุดตัดนะครับ ทางด้านเหนือของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ปู่ จี อี เค นะครับ พาขบวน สองหกศูนย์ นะครับ เข้าหลบให้กับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ขบวนด่วน แปดสิบสี่ ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะออกประแจหมายเลขหนึ่งนะครับ เข้าทางประธานนะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามแปด นะครับ เร่งเครื่องมันเลยฮะ เสียงปู่เร่งเครื่องนี่แบบ สะใจมากๆนะครับ ก็ผ่านลอดสะพานเกือกม้าไปแล้วนะครับ บริเวณ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ